ซิมเทพอ่ะเชื่อผมคุ้มกว่าเยอะถูกและดีจ่ายทีเดียวจบใช้ได้เป็นปี
คุณไม่ได้มีมือถือแค่เอาไว้โทรและใช้เล่นเน็ต
อืม
คุณยังได้สิทธิพิเศษด้วย
ของฟรีอาหารฟรี เอาแต้มไปแลกได้
โอ้แต่จ่ายแพงอ่ะมันบวกลบแล้วอ่ะยังไงซิมเทพก็ดีกว่า
ทีมรายเดือน สีน้ำเงินครับ
ทีมซิมเทพต้องสีแดงครับผม
แล้วคุณล่ะอยู่ฝั่งไหน
แล้วคุณล่ะอยู่ฝั่งไหนงื้อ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 
ขอต้อนรับทุกท่านสู่เวที ขิงขำขัน คุณเป็นแขกมาในรายการเนี่ยคุณไม่รู้จักชื่อรายการหรือไง
รู้รู้ขิงขำขันไงเทปที่แล้วก่อนหน้านี้ก็มาอืม
<laughs> ที่โดนอัดไปอะนะ
ใช่เฮ้ยผมไม่ได้โดนอาจผมเนี่ยต่อยยับเลยต่อยยับต่อยยับต่อยยับ
อ่า
ไม่เถียงมาเถียงมา เดี๋ยวบอกว่า
ต่อยยับเลยต่อยยับต่อยยับต่อยยับ
อืม
<laughs> ผมพัดรอยแซนครับทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว
ผมบอลคอมคราฟนะครับผม
ในเมื่อคุณมาเป็นตัวแทนของฝั่งซิมเติมเงินหรือว่าซิมเทพ ขอแชร์ประสบการณ์ด้วยว่าเฮ้ยคุณเป็นคนที่แบบใช้ซิมพวกนี้มาจริงหรือเปล่า หรือแค่แบบมานั่งโม้ตัวลงตัวเลขเอา
โอ้
stat มาทำเฉยๆหรือเปล่า
ผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะตั้งแต่ผมมีมือถือมาเนี่ยผมไม่เคยใช้รายเดือนเลยสักครั้ง
ฮะ
ใช้เติมเงินซิมเทพอย่างเดียวล้วนๆแล้วผมก็อยู่มาได้ไม่เห็นมีปัญหาสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์อะไรไม่เห็นเป็น
โอ้อ่ะอ่ะฟังผม อันนี้คือตั้งแต่ซิมแรกเลยนะครับ
นะ
ที่ซื้อใช้ตอนนั้น รายเดือนก่อนเลย
โอ้ ของค่ายไหนครับรายเดือนตอนนั้นน่ะ
เพราะว่าเพราะนั่นคือออเรนจ์เลย
โอ้ย้อนไกลอยู่นะออนไลน์เนี่ย
อนาคตสดใส อนาคตออเรนจ์
ค่าบริการนี้ถูกสุดๆ
เออเออ
ค่ายอื่นคิดเป็นนาทีเหมาหมดเลย
เออ แบบโทรไปหนึ่งนาทีห้าวิอย่างเงี้ยก็เป็นสองนาที
สองนาทีโดนไปแล้วจะห้าบาทสิบบาทหรือว่าหกบาทก็ว่าไป
เออ ครับ
ออเรนจ์ถูกสุด แล้วก็ไอตัวเรือนของออเรนจ์น่ะ สิทธิพิเศษมาตั้งแต่ตอนนู้นเลย
อืม
มือถือที่คุณซื้อมาใช้งานด้วยกัน ราคาถูกสุดๆใช่คือโนเกียคุณไปซื้ออะไรค่าอื่น
อ๋อเหมือนเหมือนผูกปิ่นโตอย่างนั้นปะเออ
สองสามหมื่นบาท
อ่า
ปุ่มกดนะปุ่มกดออเรนจ์เปิดมาหลักพันอะ
อ่าแต่ต้องจ่ายรายเดือนให้เขาแทนอ
ใช่ สิทธิพิเศษมาแล้วเห็นไหม
ื ม อ่าอ่าอ่าพอพอ get พอ get
เออแล้วก็มาต่อที่ฮัท ผมมาที่ฮัทต่อเพราะว่าคุ้มกว่าเดิม
ครับ มันได้อะไรเพิ่มอ่ะ
รายเดือนเหมือนกัน ประมาณสามร้อยหรือห้าร้อยนี่แหละ ได้มือถือสองเครื่อง ได้ซิมมาสองเบอร์ ใช้กับเพื่อน
อ๋อแล้วหารกันอีก่
ใช นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เรามาทำเทปนี้นะครับผมกับการเปรียบเทียบระหว่าง
ครับผม ซิมเทพซิมเติมเงิน
กับฝั่งรายเดือนนะครับ ว่าเอาจริงแล้วฝั่งไหนคุ้มค่ากว่ากัน
แต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับขอมาเล่าเกี่ยวกับประวัติของซิมเทพกันก่อน
ต้องมีประวัติด้วยเหรอ
มีครั้งแรกจริงๆอ่ะผมจำได้เลยสมัยนั้นคือเป็นยุคช่วง iPhone สี่ คือเขาจะขาย iPhone คู่กับซิมตัวนี้ตัวหนึ่งเป็นซิมที่แบบแพ็กเกจรายปีจ่ายทีเดียวจบพร้อมมากับซิมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยก็คือคนซื้อ
อืม
iPhone ที่มันคู่กับซิมนี้มาใช่ไหมเขาจะเอาไปแยกขาย
อืม อ่ะ
ก็คือเอา iPhone ไปขายหรือว่าจะใช้เองก็ได้แล้วก็เอาซิมเนี่ยไปขายต่ออีกมูลค่าของมันตอนนั้นเนี่ยก็คือประมาณ
เท่าไหร่
สองพัน ถึง สามพัน บาทผมก็ซื้อมา สองพันสี่ร้อย ถ้าจำไม่ผิด
อ๋อคุณซื้อมาด้วย
ซื้อต่อ ซื้อต่อเขามา
อันเนี้ยส่วนหนึ่งก็มีกระแสว่าเป็นการที่ทางค่าย
อ่าต้องการ
ต้องการที่จะมีการ
เพิ่มยอดเออ
เออเพิ่มยอด subscription มีคนเปิดเบอร์ใช้เบอร์เยอะๆ
เยอะอืม
จะได้แบบเฮ้ยมาโชว์ตัวเลขได้ว่าฉันมีผู้ใช้งาน
เบอร์หนึ่ง
ล้านคนสองล้านคนสามล้านคนเพิ่ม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 ทุกปีอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
ก็เลยเหมือนกับว่าต้องออกซิมเทพมา
อืม
แล้วคนก็เปิดใช้เปิดใช้
เปิดใช้เปิดใช้กัน
คนนึงก็จะมีแบบห้าเบอร์สิบเบอร์เหมือนคุณแอดบอลมี
มีเจ็ดเบอร์ครับตอนเนี้ยเออผมมีเจ็ดเบอร์จริงๆนะเดี๋ยว
เอออ้าวแต่ไอตอนที่มีพวกโปรโมชั่นอย่างโปรบ้าเลือด
อ่า
อันนี้นับเป็นรายเดือนถูกไหมฝั่งผมเปล่า
อันนี้นับเป็นเติมเงินนะ
เติมเงินหรือรายเดือน
มันต้องเติมเงิน
ไม่แต่มันก็มีการหักหักหักทุกๆเดือนแต่ว่า
ผมว่ามันก็มันก็ก้ำกึ่งนะถ้าพูดถึงโปรบ้าเลือดเนี่ยอันนี้ต้องนิยามก่อนโปรบ้าเลือดเนี่ยเราเป็นคนให้คำศัพท์แบบนี้เองนะเออ
อ้าวเหลือก้ำกึ่งเหรอ เพราะว่ามันมีหลายค่าย
มันมีหลายค่ายมากก็คือ
ก็เลยแบบคิดว่ามันเกือบเหมือนกับเป็นการที่แบบแต่ละค่ายมาห้ำหั่นเรื่องโปรโมชั่นกันแต่ว่าตอนนี้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าโปรบ้าเลือดนั้น
อืม
หายไป
มีแต่มันแบบน้อยน้อยลงแล้วอ่ะ
คือ มันลึกลับซับซ้อนมากแล้วกันแต่ตอนนี้มันหายากอ่ะแล้วก็ไม่ได้ถูกเหมือนแต่ก่อนแล้วด้วย
มัน มันหายาก ไม่ถูกแล้ว
ถ้าเกิดอยากรู้จริงๆว่าทำไมโปรนี้หายไปให้ไปถามกสทช.ครับ
ครับแล้วก็มาบอกเราด้วยนะว่าทำไม
ซึ่งที่มาของพวกบรรดาซิมเทพหรือว่าเติมเงินหรือบ้าเลือดนะครับก็จะเป็นเรื่องของความคุ้มค่า
อืม ความคุ้มค่าอืม
นะครับราคาประหยัดเล่นเน็ตได้เป็นหลักใช่ไหม
อ่า
แต่ถ้าเกิดพูดถึงเอาจริงแล้วความคุ้มค่าเนี่ย ผมว่าทุกคนที่ใช้รายเดือนกันอยู่นะครับก็น่าจะคิดเหมือนผมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสิทธิพิเศษ
อ่า
ตอนนี้ทุกค่ายมีหมดคุณจะเป็น ais True dtac สิทธิพิเศษเพียบคุณมีทั้งบัตรทองบัตรดำบัตรแดงซุปเปอร์ไซย่า
มันเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
แล้วทานโทษเปิดมาตอนนี้ผมสามารถที่จะหาอะไรกินราคาถูกๆฟรีๆได้
ไอ้จ่ายที่จ่ายรายเดือนไปแค่นั้นนะเอาไปซื้อไอติมกิน อยู่ได้ดีกว่า
เดี๋ยวคุณแค่มองว่าผมจ่ายเป็นพันหรือเปล่าไม่ใช่เลยตอนนี้รายเดือนผมก็ไม่แพงขนาดนั้นคุณใช้แบบเติมเงินหรือรายเดือน
เออ เออ
ตัดไปไม่เอา
เห็นไหม ซิมเทพ
คุณใช้เติมเงินหรือรายเดือนโอ๊ต
เห็นไหมซิมเทพ
บอล รายเดือนเออเดือนเท่าไหร่
อ่า โอ
สามร้อยบาท้เอง
แพงแพงสามร้อย
สามร้อยบาทเองอ้าวให้ใหม่ใช้รายเดือนหรือเติมเงิน
เห็นไหมในห้องนี้คนใช้ซิมเทพยังเยอะกว่าเลย
괜찮아. 괜찮아요.
ของคุณตอนนี้ซิมเทพ
อืม
เติมเงินตอนนี้มันเดือนเท่าไหร่เฉลี่ย
เฉลี่ยแล้วน่าจะเดือนละประมาณร้อยนึง
ร้อยหนึ่ง
ประมาณร้อยหนึ่งใช่โปรที่ผมใช้ตอนนี้คือตัวโปรซิมเทพ
อ่า
Max Speed หกสิบกิก
ใช่
แต่ถ้าเป็นพวกสิบห้าเมกยี่สิบ สามสิบอันนี้คือไม่อั้น
ถามต่อถามต่อ
นะ
มี ห้าจี อยู่ไหม
ผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า ไม่มี
คือก่อนหน้านี้มันจะขึ้น ห้าจีให้
ใช่ผมจะบอกว่าใช่แต่ก่อนก่อนนะตอนนี้
ก่อนหน้านี้นะครับพวกซิมเทพมันขึ้น
เออ
ห้าจีแต่ตอนนี้คุณจะค่อยโดนตัดแหละ
เออ มันค่อยๆตัดอันนี้อันนี้นี่คือเรื่องจริงนะผมผมผมโดนมากับตัวเลยอันนี้พูดเรื่องจริงคือ
ห้าจีไม่มีแล้ว บรรดาซิมเทพซิมเติมเงินอะไรพวกนี้นะ
เออ อืม
คุณจะโดนตัดออกจาก ห้าจี อันเนี้ยเรื่องของ แพ็กเกจราคาใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวลองมาไล่เฉลี่ยกันดูว่าความพรีเมียมของฝั่งผมเนี่ยถ้าคุณใช้งานในยาวมา ห้า ปี สิบ ปีแล้วจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะ เรื่องของค่าบริการอาจจะแบบอ่ะตีว่าผมกลางๆแพ็คกลางๆ
กลางๆนี่เท่าไหร่อ่ะ
หกร้อย เจ็ดร้อย ได้ไหมเอากลางๆนะ
ใช้ใช้สามเดือนก็ใช้ซิมเทพได้ปีหนึ่งแล้วเนี่ย
มันมีอะไรให้คุณเป็นสิทธิพิเศษบ้าง
อ่าหกร้อยเดี๋ยวคุณว่ามา
คุณขับรถไปที่ห้างมีที่จอดรถ
ผมอยู่สุรินทร์น่ะผมอยู่สุรินทร์จะไปจอดรถที่ไหนอ่ะ
ส่วนลดไม่ได้มีแค่เรื่องของของกินไง
อ่า
ไปเที่ยวโรงแรมที่พักก็ลดได้อีก
กดโค้ดรถเอาก็ได้อย่างเงี้ยเออไม่เห็นจำเป็นเลย
แต่เราจ่ายตังไปเราได้แต้มกลับมาไงคุณจ่ายค่าบริการไปคุณได้แต้มกลับมาเอามาเนี่ยลุ้นลุ้นทองทุกเดือน
ได้ไหมครับ
ก็บอกไปตอนแรกเรา แต่ก็ได้ลุ้นทุกเดือนไง
อ๋อได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้น
ทานโทษใครจะไปถูกหวยตลอดเวลาวะแล้วก็พวก สตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งทำไมครับ
ก็เอาแต้มไปแลกได้ไง หรือว่าบางทีก็คุณสมัครรายเดือนไปหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณได้ดูสตรีมมิ่งฟรี
อืม
ที่เครือข่ายนั้นเป็นคนให้บริการอยู่
อ๋ออันนี้ไม่รู้เลยอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่ารู้ไหมถ้าคุณใช้ ais คุณก็จะมีตัวของทีวี
อ่า
อ่ามีตัว ais Play
เอส Play อ่า
ใช่ดูได้เดี๋ยวเป็นพวกฝั่ง True เองก็คงจะได้ True ไอ
เป็น True ไอ
ดีเอออะไรเงี้ยเข้าไปดูได้เหมือนกันนี่ไง
ดี อ่า จะบอกว่า True ไอ ดี เนี่ยจริงๆไม่ต้องเป็นรายเดือนก็ได้นะผมใช้ซิม True เนี่ยก็ยังดู True ไอ ดี ได้
Wi-Fi ไหม
Wi-Fi ก็ฟรีได้
เอ
Wi-Fi ได้
อ อ่านี่ก็คือมีบางสิทธิพิเศษที่เหมือนกับว่า
เห็นไหม ทับซ้อนกันอยู่นะ
ทางค่ายก็เหมือนกับให้ไปอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นแบบนะลูกค้าที่ใช้งานมายาวนานแบบโอ้โหเป็นสิบสิบปีคุณจะอัปเกรดเป็นแบบระดับ top ๆคราวนี้ติดต่อพวก
อ่า อืม
call center หรืออะไรเงี้ยก็เร็วขึ้นเป็นพวกเครื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ถามจริงคุณจะโทรหา call center กี่ครั้งเชียว
เพราะคุณไม่เคยใช้ <laughs> ไม่ได้เคยใช้บริการอะไรพวกนี้เลย
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหา มันก็ใช้ได้
มันมีความพิเศษคุณเคยต้องซื้อมือถือรุ่นใหม่ๆแล้วอยากได้ใช่ไหมถ้าคุณเป็นรายเดือน คุณจะได้ส่วนลดแบบหลายต่อมาก
อ๋อแบบเป็น member อย่างเงี้ย
เออค่าเครื่อง สี่หมื่น ลดเหลือประมาณ สามหมื่น ก็มีเหลือประมาณ
อืม
สามหมื่น กว่าบาทเหลือ หมื่นห้าพัน ใช่ถ้าคุณต้องการพิเศษพิเศษนะก็ปรึกษาเขาได้ด้วยแพ็กเกจอย่างอื่นเพิ่มเติม
เออ
หรือว่าการจองนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม ปรึกษาเรื่องเรื่องอย่างอื่นได้ไหม
<laughs> แต่ว่าสนใจอยากจะเป็นรายเดือนแล้วใช่ไหม
ไม่อยากรู้อยากรู้แบบเขาคุยได้ระดับไหนไงจะปรึกษาแบบเรื่องความลงความรักอะไรอย่างงี้เออ
อืม นี่อันนี้ออกออกแนวแปลกๆเหมือนกันนะ
แปลกๆเลย
อ่ะมาดูความคุ้มค่ากันบ้าง
อ่ะ
ถ้าเกิดบอกว่าฝั่งผมจ่ายแพง เอาจริงของคุณถ้าเกิดเฉลี่ยมาเท่าไหร่
อยากเอาโปรที่ชนกันเลยนะ โปรเน็ต หกสิบ กิกต่อเดือนของผมเนี่ยใช้ตัว True Max Speed หกสิบ กิก ความเร็วเนี่ยหนึ่ง กิกะบิต per sec
อืม
อืมใช้ได้ หกสิบ กิกต่อเดือน ความเร็วเร็วสูงด้วย แล้วก็ได้โทรทุกเครือข่ายฟรีครั้งละ สิบห้า นาทีด้วย เนี่ยได้ทั้งเน็ตได้ทั้งโทรจ่ายครั้งเดียวจบ
เฉลี่ยเดือนเท่าไหร่
เอางี้ก่อนผมอ่ะซื้อมาตอนที่มันยังไม่แพงแล้วกัน ผมซื้อมาประมาณ
อืม
พันสองร้อย นิดๆ
โอ
ก็เฉลี่ย้เดือนละร้อยอ่าเดือนละร้อยตีกลมๆเดือนละร้อยเอง แต่ถ้าราคากลางตอนนี้นะ ถ้าราคากลางตอนนี้
หาได้หรือเปล่าโคโปคุณอะไม่มีแล้ว
ราคากลางคือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตกเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
อืม
บาทอ่า
ก็ทีว่าเกือบเกือบสองร้อยแล้วต่อเดือน
ก็เกือบเกือบสองร้อยจากร้อยเดียวอย่างเงี้ยเออมันมันขยับขึ้น
ใช่ไหม
อันนี้ถามว่าขยับขึ้นมาจริงจริงเออ
เออ
แต่ไอ้ราคา สองหนึ่งเก้าเก้า เนี่ยคือราคากลางนะ ถ้าคุณซื้อวันเลขเบิ้ลวันที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย มันก็ลดได้อีก ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่โค้ดช่วงนั้น
อ่า
อืมก็เหลือประมาณแบบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย เออเฉลี่ยแล้วต่อก็เดือนก็ถูกกว่าอีกแล้วอย่างของคุณเนี่ยโปรหกสิบกิกต่อเดือนได้อะไรบ้างเนี่ย
อืมอืม หกสิบกิกต่อเดือนถ้าเกิดเป็นฝั่งรายเดือนมันจะประมาณหกร้อย หกร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วแต่ว่าคุณสมัครเครือข่ายไหนแต่ประมาณเดียวกันแล้วก็จะได้แพ็กเกจเพิ่มอีกไง
อืม แพงกว่าเยอะ
คืออาจจะแบบว่าสตาร์ทเหมือนกัน
อ่า
แต่จะได้เป็นโบนัสเพิ่มแบบเดือนละสิบกิกบ้างห้ากิกบ้างหรือว่าได้พวกบริการเสริมอย่างเช่นพวก True Vision หรือว่าพวกดูพวก
อืม
ais Play ฟรี
อ่า
อ่าก็มีพวกบริการเสริมเติมแต้มให้เติมให้แต่นี้ก็เป็นพวกเครือข่ายหลักไง
อืม
ใช่ไหมแต่เอาจริงแล้วถ้าเกิดอยากได้แพ็กเกจประมาณนี้
อ่า
คุณสามารถไปหาช่วงราคาคุ้มสูสีกับฝั่งคุณได้
ของค่ายไหนอ่ะ
ก็ไปดูพวก gomo
อ๋อเป็นค่ายทางเลือกอีกค่ายหนึ่ง
finn mobile เออหรือก็ nt ที่คุณแบบเคยใช้ใช่ไหมแล้วก็พวก
เคยใช้ครับ
Cat My by Cat ก็มีเหมือนกันเขาจะมีแพ็กเกจที่ลดเพิ่มไปอีกถ้าคุณย้ายจากเติมเงินมาเป็นรายเดือนไง
อ่า นี่มันแบบ
คือการที่คุณจะเอา
เย้ายวนมากโปรย้ายค่ายเนี่ย
เพราะซิมคุณน่ะมันไม่สามารถจะไปต่อได้แล้วหมดปีก็ต้องทิ้งต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่ถึงเวลาอ้าวทักติดต่อหากันไม่ได้แล้ว
เออ เดี๋ยวก่อน ช้าก่อน ตอนนี้ซิมเทพนะครับเขาสามารถต่ออายุได้แล้วนะแต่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 ได้เฉพาะ True
ทุกครั้งที่ต่อ
ได้เฉพาะ True กับ ais dtac จะไม่ได้ทุกครั้งที่ต่อก็คือต้องต่อในราคาที่ ไม่ใช่ราคาที่เราซื้อซิมเทพมา <laughs> อย่างเช่นอ่ะยกตัวอย่างอย่างนี้อย่างตัว Pro Max Speed อย่างเงี้ยผมซื้อมา
อืม
หนึ่งพันสองร้อย แต่ราคาเต็มมัน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ถ้าผมอยากจะต่อตัว Max Speed นี้เนี่ยก็ต้องจ่ายราคา
อืม
สองหนึ่งเก้าเก้า นะไม่ได้จ่ายราคา หนึ่งพันสองร้อย เหมือนที่ผมซื้อซิมเทพมา
ใช่ใช่แล้วเผลอๆบางทีก็มีข้อความแสดงความหวังดีส่งมาจากเครือข่ายด้วยว่า
แพ็กเกจของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง
เออ
จาก
เราได้ปรับความเร็วของคุณไม่ได้
เออขอบคุณปริมาณเน็ตอะไรนี้
ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ
ลดลง
บอกแค่ตัวเลขมา <laughs> ผมจะบอกว่าคุณเนี่ย
นะ
เอาเบอร์พวกนั้นน่ะย้ายข้ามมาแบบรายเดือนก็ได้ เพราะตอนนี้อย่างอ่ะมีทั้งแบบพวก gomo แพ็กเกจรายเดือนก็โอเคนะตกเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มี
นะ ยาว
มี ห้าจี Max Speed เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีก็มี
โอ้
อันนี้คือถูกกว่าซิมเทพคุณแน่นอน
อืม
ไมหรือว่า nt
อืม
ครับก็มีแพ็กเกจตอนนี้มี ห้าจี แล้วด้วยนะ
แต่แต่บอกว่าถ้าจะใช้ nt เนี่ยอย่าลืมดูสัญญาณที่บ้านด้วยนะ
ใช่ใช่
ว่าสัญญาณที่บ้านเนี่ยรับหรือเปล่าก่อนที่สมัครแพ็กเกจอ่ะ
ถูกถูก
ให้แนะนำว่าให้ซื้อซิมมาก่อนลองใช้ดูก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของประเด็นความคุ้มค่าเรื่องของการเลือกซื้อซิมแล้วกัน
ว่าแบบเหมาะกับใครใช้แบบไหนดีอืมอย่างซิมเทพเนี่ยอันนี้ก็บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้ซิมเทพเนี่ยอันดับแรกที่ต้องเช็คก่อนเลยนะครับก็คือแต่ละเดือนเนี่ยเพื่อนๆใช้
อืม
Data จำนวนกี่กิกอืม
อืม
ใช้ ยี่สิบ กิก สามสิบ กิก สี่สิบ กิกอ่ะถ้าใช้แบบไม่ได้เยอะมากเป็นร้อยร้อยกิกอย่างนี้เนี่ยก็ใช้แบบพวกซิม Max Speed ซิม Fast อะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบจำกัดจำนวน Data แต่ได้ความเร็วแบบเร็วสูงๆอ่ะ
สูงหน่อยขึ้นไป
อ่าร้อยเมกสองร้อยเมก
ร้อยเมกสองร้อยเมก
จนถึงหนึ่งกิกะบิตไม่รู้ว่าใจจริงหรือเปล่านะหนึ่งกิกะบิตเนี่ยเออแบบเนี้ยคุ้มกว่าแต่ถ้าใครที่แบบเช็คจากมือถืออยู่แล้วว่าใช้
อ่า เออเออเออ
Data เยอะ
เหมือนกับเอาไปต่อเป็นเน็ตที่บ้าน
เป็นเป็น hotspot อย่างเงี้ยอ่าไปต่อกับโน้ตบุ๊ก
อ่า hotspot ต่อกับคอมอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่พวกโหลดบิตนะพวกนั้นไม่ได้
เออ มันไม่ได้ไม่ได้อันนั้นถ้าถ้าเขา
เดือนเดียวคุณโดนแบนเลย
โดนแบนใช่
โดนทันที
โดนโดนนะก็คือ
นะครับไม่แนะนำไม่แนะนำ
ถ้าใช้แบบ Data เยอะนะครับก็ไปหาซิมที่มันจำกัดในเรื่องของความเร็วแทน
นะ
อ่าแล้วตัวแพ็ครายเดือนนะครับเหมาะกับใครเนี่ย
จริงๆแพ็ครายเดือนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ มีตั้งแต่พวก base ก็คือเริ่มต้นถ้าเกิดจะรักษาเบอร์อะไรพวกนี้ก็จะแพ็กเกจแบบเริ่มต้นแค่ร้อยกว่าบาท แล้วก็อาจจะได้เรื่องของค่าโทรค่าเน็ตฟรีมาบ้างเล็กน้อยนะครับนั่นแหละ
อืม แล้วโปรรายเดือนแบบราคาสูงๆอ่ะ
จริงๆมันจะขึ้นอยู่กับเรื่องของการใช้งานด้วยเพราะว่าบางคนต้องการการเชื่อมต่อที่ตอนนี้คือ
อืม
ห้าจี ที่เร็วเต็ม speed ได้มากกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือ multi ซิม
นะยังไงอะครับ
ผมเอาเบอร์เนี้ยไปออกซิมเดียวกันเบอร์เดียวกันเนี่ยแต่ว่ามีหลายซิมได้
อ๋อ
แล้วก็ไปใช้งานกับเครื่องที่สองเครื่องที่สามบางทีแบบว่าเรามีหลายเครื่อง
หลายเครื่องแต่เป็นเบอร์เดียว
เออ ใช่ก็แบบสามารถที่จะแบบสวิตช์ซิมไปใช้อีกเครื่องหนึ่งได้เลย
อ๋อ เออเออเอออันนี้อันนี้เติมเงินทำไม่ได้
อ่า คือขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบการใช้งานแหละว่าจะเป็นแบบไหนเอาจริงผมก็ต้องบอกว่าผมใช้เดือนก็จริงแต่ก็จะมีพวกเครื่องแท็บเล็ตหรือว่าไอ้เครื่องสำรองเครื่องทดสอบที่จะมีแบบเอาซิมเทพมาใช้งานบ้างคือเราก็มีซิมที่ใช้เป็นเบอร์หลักอยู่แล้วแล้วก็ซิมที่ใช้งานอย่างอื่นเพิ่มก็ต้องมีแบบซื้อแบบของราคาประหยัดมาก็ไม่เป็นไรถูกไหมก็เลือกซื้อใช้งานกันได้
อ่า อ่า เทปไป อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดจะเลือกซื้อซิมมาใช้งานเรื่องของเน็ตความเร็วพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยสำคัญต้องเช็คก่อน
ครับผม อืม แล้วก็ตัวซิมเทพนะครับอันนี้แนะนำอย่างหนึ่งให้ซื้อกับร้านที่แบบดูไว้ใจได้นะ
อืม
อืมเพราะว่ามันมีร้านปลอมค่อนข้างเยอะครับในแพลตฟอร์มเนี่ย
เหมือนกับโอนไปแล้วไม่ส่งมาให้
อืม หมายถึงว่าส่งมาให้แต่โปรที่ได้มันไม่ใช่โปรที่อยู่ในในแพ็กเกจนั้น
อ่าโดนหลอกเหมือนกับ
โดนหลอกลงทะเบียนเรียบร้อยปุ๊บก็
หนึ่งเมก
แพ็กเกจเติมเงินธรรมดาเลยแบบโทรนาทีละบาทเน็ตเมกเมกละสองบาทเออไม่ได้แพ็กเกจอะไรเลย
อ๋อ เออคืออ่าไม่ได้แพ็กเกจอะไรเลย อ่ะส่วนฝั่งรายเดือนมีเหมือนกันเตือนภัย
ยังไงครับผม
นะครับก็คือประเด็นที่ว่าอ่ะพอเป็นรายเดือนเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ดูแค่เรื่องของแพ็กเกจแล้ว
อืม
มันจะมีเรื่องของเบอร์
ยังไงครับผม
เลือกเบอร์สวยได้เลือกเบอร์ม่งคลแต่ว่าตอนนี้มันก็เจอมิจฉาชีพไง
อา ยังไงอะ
เอาเบอร์มาหลอก
แบบเบอร์สวย
เฮ้ยนี่เบอร์นี้สวยเลยนะเรามีขายอยู่ราคานี้โอนเงินไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราส่งซิมมาให้แล้วคุณไปเปิดกับที่เครือข่าย
อืม เออ ปรากฏว่า
อันนี้ปรากฏว่าถ้าคุณลองโทรเช็คก่อนนะคือจะซื้อเบอร์พวกนี้ให้ลองโทรเช็คก่อน
อ๋อ
ถ้าโทรปั๊บมีคนรับ แปลว่าเบอร์เนี้ยมันถูก activate แล้วไงมีคนใช้อยู่
อ
แต่เขาเอาภาพืมาตัดต่อมาหลอกขายชัวร์ก็เช็คกับพวกตัวแทนหรือว่าศูนย์บริการไปเลยตรงก็จะดีกว่า
ม อ่า ครับผม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายด้วยแล้วกันอีกหนึ่ง trick
ยังไงครับ
คนที่ซื้อเบอร์ใหม่มาเปิดเบอร์ใหม่มาเรียบร้อยนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเบอร์ของเราเนี่ยมีไปผูกหรือเป็นเบอร์ที่คนเคยใช้มาก่อนหรือเปล่าบางทีเบอร์เราอ่ะที่หมุนไปอ่ะ
อ๋อ เออ
ดันไอ้คนก่อนหน้าสมัครดูดวง
มันไป
ถ้าคุณเปิดเบอร์มาปุ๊บแล้วเนี่ยเจอปัญหา
เออ
ประมาณว่า
โดนตัดเงินอย่างเงี้ย
เอสเอ็ม เอส ส่งมาตึ้งอ่ะหายไปห้าบาทห้าบาทเติมเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ
ครับ
ก็ต้องไปกดดอกจันเจ็ดสามสามดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมโทรออกอันนี้เอาไว้ปิดพวกเบอร์ดูดวงเบอร์อะไรพวกนั้นนะก็ต้องมาระวังกันด้วยแล้วก็อย่าลืมครับมิจฉาชีพก็มาทุกรูปแบบ
หนึ่ง อืม โอ้เยอะจริงทุกวันนี้
ถูกไหม
โดนโทรทุกวันน่ะ
นะ เบอร์โทรศัพท์ก็มาระวังกันด้วยถ้าเกิดว่าใครเฮ้ยอยากรู้ว่าตอนนี้มิจฉาชีพอัปเดตไปถึงไหนแล้ว
ครับ
ไปดูสารพัด
ครับผม
ล่าสุดอัปเดตมิจฉาชีพทริคทิปปี สองพันยี่สิบสี่ เขาหลอกเรายังไงได้บ้างส่วนในสำคัญเทปนี้นะครับก็ประมาณนี้ละกันใครอยู่ทีม
รายเดือน
รายเดือน สิทธิพิเศษเซเรเนตแพลตินัมบัตรทองบัตรแดงบัตรดำเม้นมา
ใครที่อยู่ซิมเทพนะครับผม เม้นมาเลยสีแดงเนี่ย ของแท้แน่นอนถูกคุ้ม ชัวร์
ส่วนรอบหน้านะครับอันนี้เราคิดไว้แล้วเหมือนกัน
ครับผม
ใครอยากรับชมนะครับ ร้านค้าออนไลน์ใส่มาสีพอดีเป๊ะเลย Lazada
อ่าอย่างนี้ต้องเจอกับ Shopee สิ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> มาใครเป็นทีมไหนนะครับเม้นมาคุยกันได้โปรโมชั่นส่วนลดสิทธิพิเศษใครเหนือกว่ากัน
อืม ผมบอกเลยผม
เลขเบิ้ลมิดมันเงินเดือนออก
ผม Shopee
ทุกสิ่งอย่าง
ผมมีบัตร Shopee เลยอ่ะเออ <laughs> ผมเป็นแพลตินัม
<laughs>
Shopee อ่ะอ่ะ
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
ไว้เจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
ยับ